بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับบทเรียนประจำวันของเราซึ่งบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อนะครับซึ่งมีหัวข้อที่เป็นคำถามที่ค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายเป็นภาษาอาหรับเลยนะครับซึ่งเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ถามบอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงบอกเล่าให้พวกเราฟังไว้ในอัลกุรอาน นะครับและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกพวกเรา นะครับรวมไปถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาถึงลักษณะต่างๆหรือคุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงรักบรรดาผู้ที่กระทำคุณงามความดีรักบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงรักบรรดาผู้ที่มีความอดทนและอัลลอฮฺตะอาลาทรงพอพระทัยบรรดาผู้ที่ศรัทธาและบรรดาผู้ที่ประกอบคุณงามความดีทั้งหลายในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ไม่รักไม่ชอบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา บรรดาผู้ที่อธรรมข่มเหงต่อผู้อื่นและอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ก็ไม่พอใจที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้นปฏิเสธต่อพระองค์และอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่รักความเสื่อมเสียหรือสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลาย ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับเชคถาม ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งการศรัทธาและการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และการความยำเกรงและการปฏิเสธ และการฝ่าฝืนนั้นล้วนแต่เกิดขึ้นตามความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความต้องการของพระองค์ เห็นไหมครับ ในขณะที่หากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงประสงค์สิ่งนั้นย่อมจะต้องไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แปลว่าหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ที่จะไม่ให้บ่าวของพระองค์ปฏิเสธต่อพระองค์ การปฏิเสธของบ่าวก็จะต้องไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะจะไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในการครอบครองของพระองค์เกิดขึ้นได้ นอกเสียจากอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงจะต้องมีความต้องการและมีความประสงค์ในเรื่องนั้นด้วย เชคจึงถามบอกว่าอะไรคือคำตอบ สำหรับคนที่เขากล่าวว่าไกฟะยะชาอูวะยูรีดุมาลายัรฎอบิฮิวะลายุฮิบบุนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ประสงค์ได้อย่างไรอัลลอฮ์ตะอาลาต้องการสิ่งนั้น ให้เกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่พอพระทัยและอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ชอบ หมายความว่าอะไรหมายความว่าการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ก็ดีการข่มเหงก็ดีหรือสิ่งที่มีดีงามทั้งหลายก็ดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ชอบใช่ไหมอัลลอฮ์ตะอาลาไม่พอพระทัยใช่ไหมแต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับเพราะมีคนถามลักษณะดังกล่าวนี้เชคจึงตอบว่าอะไรพี่น้องเชคจึงตอบว่าอิอ์ลัมอันนัลอิรอดะตะฟินนุซูซิจาอัตอะลามะนะยัยน เชคบอกว่าจงรู้ไว้เถิดว่าความประสงค์ของอัลลอฮ์ความต้องการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอันอิรอดะห์เป็นหนึ่งในคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นที่ปรากฏอยู่ในตัวบท นะครับอัลกุรอานและสุนนะห์มีอยู่2ชนิดหรือมีอยู่2ความหมายนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำแนกให้ได้เราจะได้อีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้อย่างถูกต้องและก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับประการแรกเรียกว่าอิรอดะตุนกาวนียะตุนกอดรียะวะฮิยัลมาชีอะห์นะครับประการแรกก็คือความปรารถนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือความต้องการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกิดขึ้นในจักรวาลนี้โดยรวม ใช่ไหมครับนั่นหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจักรวาลนี้ในอำนาจการจัดการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดของทุกสิ่งที่มีอยู่นี้ เกิดขึ้นตามความต้องการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาต้องการและปรารถนาแล้วสิ่งนั้นย่อมจะต้องเกิดขึ้นและคำว่าอิรอดะตุนกาวนียะห์ในที่นี้เชคอธิบายบอกว่าหมายถึงอัลมาชีอะห์ นี่แหละคือความหมายของคำว่าความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์แล้วเมื่อใด จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งเชคบอกว่าวะลามุลาซะมะบัยนะฮะวะบัยนัลมะฮับบะติวัรริฎอและความปรารถนาในข้อแรกนี้ที่หมายถึงความประสงค์ของพระองค์นี้นะครับไม่ได้จำเป็นว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะต้องรักสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอหรือพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ เพราะคำคำนี้ยัดคุลบัลยัดคุลฟีฮัลกุฟรวัลอีมานวัตตออาตวัลอิศยานวัลมรดีวัลมะฮบูบวัลมักรูวะดิดดุ เชคบอกว่าเพราะคำว่าความประสงค์ ในข้อนี้หรือความปรารถนา ชนิดแรกนี้ มีความหมายครอบคลุมไปถึงการอีมาน เพราะการอีมานนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้นศรัทธาและ ศรัทธาในที่นี้และอัลลอฮฺตะอาลาก็ประสงค์ที่จะให้มันเกิดขึ้นซึ่งเป็นความหมายข้อแรกของคำว่าความปรารถนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วเหมือนที่เราเห็นจากบรรดาผู้ศรัทธาและหมายถึงการปฏิเสธด้วยใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาอัลลอฮฺตะอาลา ปรารถนาที่จะให้มันเกิดขึ้นตามความประสงค์ของพระองค์ใช่ไหมครับซึ่งหมายถึงความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นในเรื่องของเกานันวะกอดรอนใช่ไหมครับและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักการปฏิเสธ ใช่ไหมครับวัตตออาตและการเชื่อฟังการฝ่าฝืนสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยสิ่งที่พระองค์ทรงรักสิ่งที่พระองค์ไม่ชอบสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดนะครับและ สิ่งที่ตรงกันข้ามกัน เช่นบอกว่าฮะดีนอิรอดะไลซะลิอะฮัดินคุรูจูมินฮาแต่ความปรารถนาข้อแรกนี้ที่หมายถึงความประสงค์ของอัลลอฮ์ นะครับจะไม่มีใครหน้าไหนที่จะสามารถหนีไปจากมันได้เมื่อพระองค์ปรารถนาเมื่อพระองค์ประสงค์ ใช่ไหมครับจะไม่มีผู้ใดหน้าไหนจะสามารถหนีไปจากมันได้วะลามะฮิศออันฮาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลย จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ใช่ไหมครับเกิดขึ้นตามความประสงค์ของอัลลอฮ์ตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงรอบรู้ตั้งแต่อดีตตามการบันทึกของพระองค์และความประสงค์ของพระองค์ด้วยกับความยุติธรรมและฮิกมะห์อันสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เรากล่าวบอกว่าฟะมัยยูริดิลลาฮุอัยยะฮดียะฮุยัชเราะฮ์ศอดเราะฮุลิลอิสลามดังนั้นผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาที่จะให้เขาได้รับกับทางนำปรารถนาที่นี้หมายถึงอะไรปรารถนาในด้านไหนพี่น้องปรารถนาในด้านอิรอดะห์กาวนียะห์ ยัชเราะฮ์ศอดเราะฮุลิลอิสลามใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จะชี้ทางนำให้แก่เขา ใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาจะชี้ทางนำให้แก่เขาสู่อิสลามใช่ไหมครับเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาประสงค์แล้วที่จะให้เขาได้รับทางนำเนี่ย วะมัยยูริดอัยยุดิลละฮุวะมัยยูริดอัยยุดิลละฮุยะญะอัลศอดเราะฮุ ฎอยยิกันฮะรจาและผู้ใดที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้เขาอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์หรืออัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาที่จะให้เขาได้รับกับการหลงทางที่นี้แปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้ตั้งแต่อาซันตั้งแต่อดีตแล้วและพระองค์บันทึกเอาไว้แล้วว่าคนคนนี้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ไม่ยอมรับดื้อดึงตะกับบรยะโสไม่ยอมรับความจริงหัวใจของเขาไม่ยอมไม่เชื่อพระองค์ก็ให้เขาหลงทางอัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาให้เขาหลงทางหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ให้เขาหลงทางตามอะไรพี่น้องตามความรู้ของพระองค์ด้วยกับฮิกมะห์ของพระองค์ด้วยกับความยุติธรรมของพระองค์ พระองค์จะทำให้หัวใจของเขานั้นมีความอึดอัดมีความคับแค้นอยู่ภายใน และอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าอีกอายะห์หนึ่งบอกว่าวะมัยยูริดิลลาฮุฟิตนะตะฮู และผู้ใดที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้เขาอัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาที่จะให้เขาที่หมายถึงความประสงค์เนี่ยให้เขาได้รับกับฟิตนะห์เนี่ยฟะลันตัมลิกะละฮูมินัลลอฮิชัยเจ้าก็จะไม่สามารถที่จะยับยั้งสิ่งนั้นจะช่วยเหลือเขาได้ไปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อุลัยกัลลดีนะลัมยูริดิลลาฮุอัยยุฏอฮิรกุลูบุฮุมชนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ต้องการที่จะชำระล้างจิตใจให้แก่พวกเขา ฉะนั้นนี่เป็นความปรารถนาในข้อแรกที่หมายถึงความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชคอธิบายต่อบอกว่าอิรอดะตุนดีนียะตุนชะรอียะตุนมุคตัศะบิมุรอดิลลาฮิวะมะฮาบิฮิ วะอะลามุกตะฎาฮาอะมะรอิบาดะฮูวะนะฮาฮุมประการที่สองคือความปรารถนาในด้านบทบัญญัติและในด้านศาสนา ซึ่งความปรารถนาที่สองนี้หรือความต้องการชนิดที่สองนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้หมายถึงสิ่งที่พระองค์ทรงรัก หมายถึงเป็นสิ่งที่ อยู่ในวงจำกัดเฉพาะสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงพอพระทัยและสิ่งที่พระองค์ทรงรัก โดยนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงสั่งใช้ให้พวกเรากระทำสิ่งต่างๆและห้ามปรามพวกเราจากสิ่งต่างๆเพราะสิ่งที่พระองค์สั่งใช้และสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามคือสิ่งที่พระองค์ทรงรักเห็นไหมนี่คือความปรารถนาหรือความต้องการที่สองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นจึงแตกต่างจากข้อแรก ข้อแรกนั้นเมื่อใดที่อัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาแล้วเมื่ออะไรที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์แล้วจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺรักหรือไม่ใช่ ใช่ไหมครับแต่ประการที่สอง คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงรักและทรงพอพระทัยแต่สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ใช่ไหมครับเชคจึงอธิบายบอกว่าอะไรดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวบอกว่ายูริดุลลอฮุบิกุมุลยุสรวะลายูริดูบิกุมุลอุสรอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงประสงค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงปรารถนาที่จะให้พวกเจ้าได้รับกับความสะดวกและพระองค์ไม่ต้องการที่จะให้พวกเจ้าได้รับกับความยากลำบาก ใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เราให้เราได้รับความง่ายดายในการปฏิบัติศาสนาเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงรักอัลลอฮฺกล่าวบอกว่ายูริดุลลอฮุลิยุบัยยินะละกุมวะยะฮดียะกุมซุนะนัลลซีนะมินกับลิกุมวะยะตูบะอะลัยกุมอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ต้องการที่จะให้พวกเจ้านั้นต้องการที่จะอธิบายแจกแจงให้แก่พวกเจ้ารู้ถึงบทบัญญัติต่างๆต้องการที่จะชี้ทางให้แก่พวกเจ้าให้พวกเจ้ารู้ถึงแนวทางของบรรดากลุ่มชนก่อนหน้าพวกเจ้าที่บรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเจ้าวะยะตูบะอะลัยกุมและอัลลอฮฺตะอาลาก็จะตอบรับการกลับเนื้อกลับตัวของพวกเจ้าให้สิ่งต่างๆนั้นเป็นบทเรียนให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นบทเรียนเป็นข้อคิดในการที่เราจะกลับเนื้อกลับตัวเปลี่ยนแปลงและแก้ไขตัวของเราวัลลอฮุอาลีมุนฮะกีมและพระองค์ทรงรอบรู้และพระองค์ทรงปรีชาญาณเชคจึงบอกว่าวะฮาซิฮิลอิราดะลายัฮซุลอิตติบาอุฮาอิลลาลิมันซะบะกัตละฮูบิซาลิกัลอิราดะตุนกาวนียะ การที่คนคนหนึ่งจะอีมานได้จะศรัทธาได้จะเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จะรักษาบทบัญญัติศาสนาได้เนี่ย นั่นคือความประสงค์ในข้อที่2ใช่ไหมคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ใช่ไหมมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออะไรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ที่จะให้มันเกิด หมายความว่าจะต้องมีความปรารถนาในข้อแรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร่วมอยู่ด้วย ใช่ไหมครับจึงจะทำให้คนคนหนึ่งนั้นเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์และเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เชคจึงบอกฟะตัจตะมิอุนอิราดะตุนกาวนียะวะชะรอียะฟิฮักกิลมุอ์มินอัตฏออิด้วยเหตุนี้เองความปรารถนาทั้งสองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเกิดขึ้นพร้อมกันในกรณีของบ่าวที่ อีมานและบ่าวที่เชื่อฟัง แปลว่าคนคนหนึ่งที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วแปลว่าเกิดขึ้นตามความประสงค์ของอัลลอฮ์นั่นคือความปรารถนาในข้อแรก และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักและทรงพอพระทัยนั่นคือความปรารถนาในข้อที่สอง ใช่ไหมครับแต่เชคบอกว่าวะตันฟาริดุนกาวนียะตุฟีฮักกิลฟาจิริลอาซีแต่ความปรารถนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะเกิดขึ้นเพียงแค่ประการเดียว ในกรณีของคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์คนที่กระทำความผิดเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นหรือยังเกิดขึ้นแล้วตามความประสงค์ของอัลลอฮ์ตามความปรารถนาในข้อแรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สิ่งนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รัก จึงเป็นเพียงแค่ความปรารถนาข้อแรกเพียงข้อเดียวที่หมายถึงอัลมาชีอะห์แปลว่าความประสงค์ของอัลลอฮ์ตะอาลาที่จะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งนั่นคือการปฏิเสธนั่นคือการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา فالله سبحانه وتعالى دعا عباده عامة إلى مرضاته เชคจึงบอกว่าดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่พระองค์เรียกร้องบ่าวของพระองค์เนี่ยพระองค์เรียกร้องบ่าวของพระองค์ทั้งหมดพี่น้อง เรียกร้องให้พวกเขานั้นกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงพอพระทัยเรียกร้องทั้งหมดเลย วะฮะดาลิอิญาบะติฮิมันชาอะมินฮุมแต่เวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะชี้ทาง ฮิดายะห์ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์พระองค์จะให้แก่ผู้ที่คนที่พระองค์ทรงประสงค์ที่จะตอบรับที่จะยอมรับที่จะศรัทธาอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าอัลลอฮฺยะดะอูอิลาดาริสสลามยะฮดีมันยะชาอิลาซิรอติมุสตะกีมและอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงเรียกร้อง มนุษย์ทั้งหมดอามะเชคบอกฟะอัมมะซุบฮานะฮูอัดดะวะอัลเลาะห์ตะอาลาเรียกร้องมนุษย์ทั้งหมดโดยทั่วกัน ใช่ไหมครับไปสู่สถานที่ที่มีความปลอดภัยนั่นคือสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พระองค์จะชี้ทางให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้นไปสู่หนทางอันเที่ยงตรง อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเชคจึงบอกว่าคัสซันฮิดายะบิมันชาอัลเลาะห์ตะอาลาได้จำกัดการชี้ทางนำให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้น เรากล่าวอีกอายะห์เนี่ยบอกว่าอินนะร็อบบะกะฮุวะอะละมุบิมันฎัลละอันซะบีลวะฮุวะอะละมุบิมันอิฮตะดา และแท้จริงพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าพระองค์ทรงรู้ดียิ่งว่าใครคือคนที่หลงทางจากหนทางของพระองค์ และผู้ใดและพระองค์ทรงรู้ดียิ่งว่าใครคือคนที่ได้รับกับทางนำโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราขอทางนำจากอัลลอฮ์ให้เราขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้เราขอความสำเร็จจากอัลลอฮ์เพื่อที่เราจะได้รับกับทางสะดวกและความง่ายดายและความดีงาม และให้เรานั้นได้รับกับสิ่งที่ดีงามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปรารถนาได้ทรงต้องการจากบ่าวของพระองค์ฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลา จึงเป็นผู้ที่ชี้ทางให้แก่พวกเราเป็นผู้ที่ ให้ในสิ่งที่เรานั้นปรารถนาและในสิ่งที่เรานั้นมีความต้องการขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือพวกเราและปกป้องพวกเราให้พวกเราเป็นคนที่มีอีหม่านที่ถูกต้องและมีอีหม่านที่มั่นคงและปลอดภัยและนี่แหละคือการศรัทธาต่อกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อเรื่องของความปรารถนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะถ้าหากว่าเราไม่มีความเข้าใจในตรงนี้เราจะไม่สามารถจำแนกได้นะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นนั้นหมายถึงสิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่หมายถึงความประสงค์หรือสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาที่หมายถึงสิ่งที่พระองค์ทรงรักนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้ว่าสิ่งใดดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดนั่นคือการที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาเพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม